สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube tatikul chaiwun Channel นะคะ Lifestyle by tatikul ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็นไม้ประดับล้มลุกอายุหลายปีนะคะ และมีชื่อที่เป็นมงคล อีกทั้งเป็นไม้ที่เหมาะในการปลูกเพื่อฟอกอากาศค่ะ ลำต้นของเศรษฐีเรือนนอกจะเป็นพุ่มที่มีเหง้าสั้นๆ และมีรากสะสมอาหารอยู่ที่โคนของเหง้า เป็นตุ่มสีขาวนะคะ ในส่วนของใบของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับ ยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซน และกว้างประมาณครึ่งเซนจนถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ถ้าสังเกตใบของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ใบจะมีความมันวาวนะคะ มีสีเขียวแถบข้างจะเป็นสีขาวค่ะ และมีปลายแหลมคล้ายกับดาบค่ะ ขอบใบก็จะเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าต้นเศรษฐีเรือนนอกนั้น ท่านจะสังเกตเห็นดอกนะคะ ดอกของเศรษฐีเรือนนอกนั้นจะเป็นช่อนะคะ และดอกย่อยจะมีขนาดเล็กสีขาวค่ะ ตามที่กล่าวข้างต้นนะคะ ว่าลำต้นของเศรษฐีเรือนนอกจะเป็นเหง้าสั้นๆ และมีรากสะสมอาหารอยู่ โคนของเหง้านะคะ เป็นตุ่มสีขาวค่ะ ดังภาพนะคะเส้นที่ดิฉันกำลังจับอยู่นั้นเป็นไหลนะคะ ของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ซึ่งไหลนี้นะคะ แตกออกมาจากต้นแม่ค่ะ กระจุกของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ที่อยู่ปลายไหลเราก็สามารถเด็ดนำไปปักชำต้นใหม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นรากสะสมอาหารนะคะ ของเหง้าอีกเหง้าหนึ่งของเศรษฐีเรือนนอก เราสามารถตัดนำไปปักชำได้ค่ะใบของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ตรงแถบข้างใบจะมีสีขาวนวลค่ะ ตรงกลางจะเป็นสีเขียวนะคะ ในส่วนของการขยายพันธุ์นะคะ นอกจากเราจะสามารถปักชำไหลนะคะ ของต้นเศรษฐีเรือนนอกแล้ว เรายังขยายพันธุ์โดยการแยกกอค่ะ ของต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ อันนี้คือเราแยกกอมานะคะ ดูนะคะ อันนี้เราแยกกอออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีรากอยู่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกเป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตเร็วนะคะ และสามารถปลูกได้ง่ายค่ะก่อนหน้านี้เรามีการแยกกอนะคะ ของต้นเศรษฐีเรือนนอก ตอนนี้เราจะมีการตัดไหลนะคะ เพื่อเอาไปปักชำไหลของเศรษฐีเรือนนอกค่ะในหนึ่งกระจุกของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ สามารถแยกออกเป็นต้นเล็กๆได้หลากหลายต้นเลยค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ เราจะมีการขยายพันธุ์โดยการแยกกอของต้นเศรษฐีเรือนนอกหนึ่งกอนะคะ แล้วก็ปักชำไหลสอง สองต้นนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อไปถึงการวิธีการทำนะคะ ในขั้นตอนการขยายพันธุ์นะคะ หลังจากที่เรามีการได้กอของเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แล้วก็ต้นอ่อนของไหลอีกสองไหลนะคะ เรานำไปแช่น้ำค่ะ และเราอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมดินนะคะ ดินที่เหมาะกับการปลูกต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ จะต้องเป็นดินร่วนปนทราย มีการระบายน้ำดีนะคะ ทำให้ดินเนี่ยโปร่งนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเกิดการขังนะคะ แล้วก็ทำให้รากเน่าในที่สุด ดังนั้นนะคะ จะมีการผสมของดินที่ใช้ปลูกต้นไม้โดยทั่วๆไปนะคะ ผสมกับใบ ก้ามปูนะคะ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ แล้วนำมาปลูกในแก้วพลาสติกรีไซเคิลค่ะ ที่มีการเจาะรูก้นกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ขั้นแรกค่ะ เตรียมดินแล้วนะคะ ก็เตรียมปลูกค่ะ เวลาปลูกนะคะ ไม่ต้องอากดดินแน่นนะคะ พอปลูกเสร็จแล้วก็ตามด้วยการรดน้ำค่ะ รดน้ำเสร็จก็นำต้นที่เราเพิ่งปักชำนะคะ ไปไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ที่มีแสงแดดรำไรค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนการปลูกเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ
ฉีดเลยค่ะ
และนำต้นทั้งสามต้นนี้นะคะ ของเศรษฐีเรือนนอกไปไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีแสงแดดรำไรค่ะ ทีนี้ขอเพิ่มเติมเรื่องความเชื่อของไม้มงคลเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เขาบอกว่าเศรษฐีเรือนนอกนั้นเป็นไม้มงคลเพื่อป้องกันภัยค่ะและเรียกทรัพย์ค่ะ ถ้ามีการเจริญเติบโตดีค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นการรดน้ำนะคะ เราก็นำน้องทั้งสามต้นนะคะ เอาไปไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ใกล้ๆกับต้นแม่นะคะ ที่อยู่ในบริเวณเดียวกันค่ะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่หัดปลูกต้นไม้ใหม่ แล้วก็ลูกๆหลานๆนะคะ ที่จะทำกิจกรรมร่วมกันภายในบ้านค่ะการปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้เป็นหนึ่งวิธีในการคลายเครียดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ ฝากติดตาม YouTube ช่อง tatikul chaiwun Channel นะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ